ไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่หมาน ใส่ไว้มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่มายามได้อยู่สี่โตพี่น้อง สี่โต บ่ใหญ่ปานใด มื้อนี้มาสายจักหน่อย ติดธุระอยู่ ในคูคลองน้ำ คลองน้ำแห้งแล้วนะพี่น้อง แต่มันมีฮอยหนูกัดอยู่ โอ้ ถืกลูกมันพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยๆ เก็บก่อนพี่น้อง ถืกลูกมัน ใส่ไปต่อพี่น้อง นี่พี่น้อง ถืกแล้วตัวหนึ่ง เป็นท้องขาวเด้อพี่น้อง เก็บจักหน่อยพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใด ฮะ บ่ได้ปิ้งได้อ่อมอยู่ดอก ไปต่อพี่น้อง ไหนเนาะ หลังต่อไป หลังนี่บ่ลั่นพี่น้อง ฮอยมากินข้าวอยู่แต่บ่ถืก ใส่ไปต่อพี่น้อง ใส่ไปต่อ ไปอีก เลาะไปอีก ใส่ไปหลายหลังอยู่แถวนี้ ได้แล้ว นี่หลังหนึ่งพี่น้อง เอาใส่ไว้เทิง กับหายพี่น้อง กับหาย อู้ นี่นี่ หนูพุก หนูกุดจูดเลยพี่น้อง เหยื่อหอย เหยื่อหอยของเฮา นี่นี่นี่ เหยื่อหอยจูบ อู้ แต้มสวย แต้มสวย เห็นบ่พี่น้อง มันจะมืดจักหน่อย มันซ้อน สะท้อนกับแสงตะเว็น โอ้ สวยสวยสวย เก็บเก็บพี่น้อง เก็บ ใส่ไปต่ออีกพี่น้อง พอได้ปิ้งได้อ่อมอยู่เด้อบัดนี้ อุ้ย สั่นเลย หอยเหี่ย หอย หอยพี่น้อง หอย หอย ใส่ไปต่อ ฟุกไป ใส่ไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลักลั่นซ้ำ ลักลั่น เอาสิ บ่ต้องใส่เหยื่อแล้ว บ่ต้องใส่หอยแล้วบัดนี้ หลุดออก ใส่แต่ข้าวเปล่า หอยหลุดออกเด้อพี่น้องเอ้ย หอยหลุดออก ใส่ไปต่อ บ่มีหอยบัดนี้ ใส่ข้าวเปลือกไปต่อ เทื่อมันมีอีกมื้ออื่น ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย อ๋อ บ่แม่นท้องพุก บ่แม่นท้องขาวเด้อ ตัวนี้เป็นท้องพุกพี่น้อง ท้องพุก ไปต่ออีกพี่น้อง ไปต่ออีก มีอีก เหลืออีกหลายหลังแถวนี้ พี่น้อง หลังนี่ถืกท้องขาวนี่เลย หลังนี่ ท้องขาวๆ เก็บก่อนพี่น้อง พอได้อ่อมอยู่พี่น้อง พอได้ปิ้งได้อ่อมอยู่ นี่ ท้องขาว เอาข้าวเปลือกใส่ไปอีกพี่น้อง มื้ออื่นมายามอีก ใส่ไว้ ปกไว้จักหน่อย ไปต่ออีกพี่น้อง ไปต่ออีก เหลืออีกหลายหลังอยู่ มีอีกหลังหนึ่งแถวนี้ แถวๆ นี้นะ บ่ลั่นเลยพี่น้อง เหยื่อเขาอ้อย เอาข้าวเปลือกใส่ไปอีกจักหน่อย เทื่อมันมามื้ออื่น ลงไปทางใต้พุ้นเด้อ เหลืออีกสองสามหลัง ไปเรื่อยๆ เทื่อมีแต้มพี่น้อง เทื่อมีแต้ม มายามหนูมาสายๆ มื้อนี้ เพราะว่าติดธุระมื้อเช้านี่ เอ้า หลังนี้บ่ลั่นพี่น้อง ใส่เหยื่อไว้อีก เทื่อมันมา มีหลังหนึ่งอยู่นี่เด้อพี่น้อง แถวใดวะ แถวนี้แหละ กับหายพี่น้อง กับหาย โอ้ย เป็นไปแล้ว บัดนี้มาถืกอีปูพี่น้อง ถืกอีปู ตายเอเลด โอ้ ปูมาย่างถืก เอา ใส่พี่น้อง ใส่ต่อ เอาอีปูเฮ็ดเหยื่อมันเลยพี่น้อง ปูวางไว้ เทื่อมันมากินอีปูมันสิถืกตั๊ว เอาข้าวใส่ไว้พร้อม ข้าวเปลือกใส่ไว้กับอีปูนะ ไปต่อพี่น้อง เหลืออีก